แกคอนเสิร์ต Deadline World Tour Lisa ทำถึงมากที่ลอสแองเจลิสวันนี้ ชุดหน้าผมเพลงที่เลือกมาคือแบบเลิศมาก วันนี้ชีมาในธีม Wonder Woman และส่วนตัวฉันคิดว่า Lisa น่าจะเป็นคนเตรียมชุดมาเอง เลือกธีมมาเอง คอนเสิร์ต Deadline World Tour เนี่ย ขึ้นอยู่กับ YG Entertainment ก็จริง แต่ฉันว่ารอบเนี้ย Blackpink เนี่ยมีส่วนร่วมกับโชว์ของตัวเองมากยิ่งขึ้น อย่างที่หลายคนทราบดีว่าแต่ละคนเนี่ยก็แยกย้ายกันไปเติบโตแล้ว มีค่ายเป็นของตัวเองนะคะ มีทีม support เป็นของตัวเองแล้ว ฉันรู้สึกลึกๆว่าโชว์แต่ละโชว์ที่มีการโชว์ออกมาเนี่ย คือต่างคนต่างคิดกันเอง ออกแบบโชว์กันเอง ชุดเชิ้ตเนี่ยน่าจะเป็นการออกแบบกันเอง ซึ่ง Lisa ทำถึงมาก เลือกธีม Wonder Woman และโชว์เพลงอะไรเพลง Thunder เพลง FUTW มีเสริมลา Lisa เข้าไปด้วย แกคือปังมาก ชุดชีเสิร์ฟมาก อันนี้นะคะ Fuck Up the World ทุกคน ฉันอยากให้ Lisa มาโชว์เพลงนี้ Deadline World Tour ที่ไทยมาก อยาก FUTW ที่ไทยมาก อันนี้ Thunder ค่ะทุกคน แกขนลุกจริง Lisa ทำถึงมาก เอาใจแฟนคลับอเมริกามากจริงๆ คือฝ่อมาก คืออย่างที่หลายคนทราบดีนะคะว่า Lisa ตอนนี้คือเขา go inter มากๆค่ะทุกคน ฉันไม่แปลกใจหรอกที่ Lisa เลือกเพลง Thunder กับ FUTW อะมาโชว์ที่ลอสแองเจลิส ฉันว่า Lisa คิดมาแล้วว่าเพลงไหนเหมาะกับประเทศไหนอะไรอย่างเงี้ย คือแฟนคลับ Lisa ที่อเมริกาเนี่ยเยอะมาก และแนวเพลงอะคือถ้าอเมริกามันต้องมีความ EDM มันต้องมาแนวนี้จริงๆอะเธอเข้าใจปะแล้วชุดเชิ้ตคือแบบ แกเลิศมาก คือถ้าเทียบกับที่โกยังอะเหมือน Lisa ออกแบบโชว์คนละแนวเลยนะ โกยังจะมีความแบบ อ่ะ Wonder Woman มีโชว์ Catwalk ชี้นั่นชี้นี่ ใช่ไหมมี Rockstar เงี้ย ก็จะมีความเหมาะกับโกยัง แต่ประเทศไทยของเรากรุงเทพเนี่ย ฉันลุ้นมากว่า Lisa จะเอาโชว์ไหนมาโชว์ให้พวกเราดูเธอ คือจริงๆฉันชอบโชว์นี้มาก Thunder กับ FUTW แต่ไม่รู้ว่า Lisa จะเลือกโชว์ไหนนะ ต้องไปรอลุ้นจริงๆอะคือเอาจริงนะดู Lisa ไม่เคยเบื่อเลยสักวันขนาดโชว์โซโล่รวมอะใน World Tour คอนเสิร์ต World Tour ที่ไม่ใช่คอนเสิร์ตตัวเองเดียวๆอะยังทำให้เราลุ้นตลอดเวลาว่า Lisa จะเอาอะไรมาโชว์ให้พวกเราดูอะไรอย่างเงี้ย เธอปังมาก เอาว่ากันไปทุกคนเดี๋ยวมา recap อีก 4 สาวให้ดูกันนะคะคร่าวๆสำหรับ World Tour Deadline วันนี้ อันนี้ recap Lisa ก่อน และเพื่อนๆคิดเห็นเรื่องนี้บ้างเมนได้จากดู